สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกับช่องของ DJ Thortrakoon กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีคำถามถามมาเกี่ยวกับเรื่องราวของฝี อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับฝีว่าฝีคืออะไรแล้วก็เกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้ DJ Thortrakoon จะพาไปติดตามเรื่องราวของฝีกันครับฝีคืออะไรฝีคือการติดเชื้อของเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังที่ทำให้เกิดหนองฝีสามารถเกิดขึ้นได้บริเวณใดก็ได้ของร่างกายแต่มักพบที่ผิวหนังฝีมักจะมีสีแดงบวมร้อนและเจ็บปวดบางครั้งอาจทำให้เกิดไข้ได้ ฝีเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายและติดเชื้อที่เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเชื้อแบคทีเรียอาจเข้าสู่ร่างกายได้หลายวิธีเช่นบาดแผลรอยขีดข่วนการเจาะหูหรือการถอนฟัน ฝีสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะแต่หากฝีมีขนาดใหญ่หรือมีอาการรุนแรงอาจต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดฝีจะตัดฝีออกและระบายหนองออกการรักษาฝีมักใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ วิธีป้องกันฝีก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งสกรปรกและการมีบาดแผลดูแลบาดแผลให้สะอาดและแห้งรักษาความสะอาดของร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอและล้างมือบ่อยๆหากท่านพบว่าตัวเองเป็นฝีควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง อาการของฝีได้แก่ มีรอยบวมแดงเจ็บปวดร้อนและอาจมีหนองไหลออกมา สาเหตุของฝีเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายและติดเชื้อใต้ผิวหนัง ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นทางบาดแผล รอยขีดข่วนการเจาะหูและการถอนฟัน บางทีบางครั้งฝีก็จะเป็นตุ่มหนองอักเสบใต้ผิวหนังที่มีกลิ่นเหม็นและเจ็บปวดเมื่อมือของเราไปโดนสามารถมีขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กๆและขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเราสามารถแยกฝีกับสิวได้โดยสังเกตต่อไปนี้ ว่าลักษณะของฝีก็คือเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีลักษณะใหญ่กว่าสิวมาก รู้สึกเจ็บกว่าสิวมีอาการปวดมากๆฝีเกิดขึ้นได้ทั้งร่างกายทั้งภายในและภายนอกและผู้ที่เป็นฝีมักจะมีอาการไข้ร่วมด้วย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วฝีมักจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียโดยแบ่งเป็นสองประเภทก็คือฝีที่อยู่บนผิวหนังและฝีที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคอื่นๆได้เมื่อเป็นฝีแล้วควรจะรักษาอย่างไร บีบให้แตกเลยดีไหม ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ หากเป็นฝีไม่แนะนำให้บีบ แคะ แกะเกา หรือทำให้แตก เพราะอาจจะทำให้เชื้อแบคทีเรียลุกลามไปทั่ว จนทำให้เกิดการติดเชื้อและอักเสบมากกว่าเดิม ดังนั้นเมื่อพบว่าตัวเองเป็นฝี ควรไปปรึกษาแพทย์ พบผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังจะเป็นการดีที่สุดครับ แล้วอาการหนักขนาดไหนเมื่อเป็นฝีถึงควรจะไปพบแพทย์ เมื่อคุณเป็นฝีและพบว่ามีขนาดใหญ่มาก ฝีที่เป็นมีขนาดใหญ่มากกว่าหนึ่งเซนติเมตร และเมื่อคุณเป็นฝีแล้วทำให้คุณเป็นไข้ มีตัวร้อนมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าฝีเนี่ยเกิดขึ้นได้ที่ไหนกันบ้างที่พบกันอยู่บ่อยๆ หนึ่งก็คือ ฝีที่ก้น ฝีที่ก้นจะเกิดบริเวณผิวหนังที่รอยแยกหรือร่องก้น หรือบริเวณแก้มก้น ฝีที่บริเวณทวารหนัก เกิดที่บริเวณลำไส้ตรงและทวารหนัก ฝีโพรงหนองที่ฟัน มักจะเกิดบริเวณเนื้อใต้ฟัน หรือบริเวณเหงือกและกระดูกกรามใต้ฟัน ฝีหนองที่ต่อมทอนซิล มักเกิดบริเวณต่อมทอนซิลในปาก และผนังด้านในลำคอ ฝีในสมอง จะเกิดภายในเนื้อสมองใต้กระโหลกศีรษะ เป็นกรณีที่พบได้น้อยมากๆ แต่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ฝีที่ไขสันหลัง มักเกิดบริเวณโดยรอบไขสันหลัง และฝีที่ต่อมบาโทลิน เกิดในต่อมบาโทลิน บริเวณผิวหนังที่แคมอวัยวะเพศหญิงนั่นเอง ซึ่งการรักษาฝีนั้น ผู้ป่วยควรรีบไปพบแพทย์ โดยแพทย์จะทำการรักษา โดยอาจจะใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อ หรืออาจใช้การผ่าตัดเพื่อถ่ายหนองในฝีออก ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ และการรักษาฝีก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของฝี ชนิด และรวมถึงว่าฝีเนี่ยเกิดขึ้นที่ใดของร่างกายของเรานั่นเอง สุดท้ายเรามาดูวิธีการป้องกันการเกิดฝีกันดีกว่า ว่าทำอย่างไรเราถึงจะป้องกันร่างกายของเราไม่ให้เกิดฝีกันได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ พยายามดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อมีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคต่างๆ และแน่นอนเราควรรักษาความสะอาด และดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพอนามัยของเราให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำชำระร่างกาย เช้าและเย็น การใส่เสื้อผ้าที่ใหม่ไม่หมักหมม รวมถึงการซักอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว ปลอกหมอน ที่นอน หรือว่าผ้าห่มอยู่เสมอ เคยมีคนที่มักจะเป็นฝีที่ก้นอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆเพราะมักจะใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวซ้ำๆอยู่เป็นประจำไม่เคยเอาไปซักหรือไม่เคยเปลี่ยนเลยจนเมื่อรู้ตัวว่าฝีเกิดขึ้นอยู่เสมอไม่หายสักทีก็ได้มีการเปลี่ยนที่จะใช้กางเกงในที่ซักสะอาดแล้วรวมไปถึงการไม่ใส่บ็อกเซอร์แบบซ้ำๆการไม่ใส่กางเกงในที่รัดจนเกินไปก็สามารถทำให้เรื่องราวของฝีหายไปหรือไม่เกิดขึ้นอีกเลยวิธีการง่ายๆก็คือดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงและสะอาดอยู่เสมอนั่นเองครับสุดท้ายนี้ใครที่เป็นฝีกันอยู่เป็นฝีที่ไหนเป็นบ่อยไหมลองเข้ามาคุยกันดูนะครับว่าคุณดูแลสุขภาพร่างกายของคุณดีหรือไม่หรือคุณมีวิธีการจัดการกับฝีของคุณอย่างไร ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ดีเจ Tortrakoon ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ